มาดูนะครับข้อ 26 กับข้อ 27 เนี่ยโจทย์เดียวกันเลยนะอันนี้เป็นโจทย์สไตล์ที่น้องๆจะไม่คุ้นชิน นะครับเป็นโจทย์ประยุกต์ที่แบบมันจะให้อ่านยาวๆนะครับผมเด็กคนไหนไม่เคยฝึกความอดทนเนี่ยมีปัญหาแน่ๆจริงๆข้อนี้โคตรละง่ายนะครับดู การว่ายน้ำแบบผลัดผสมนะโอ้โทษต้องออกเสียงให้ควบกล้ำให้ดีการว่ายน้ำแบบผลัดนะผลัดผสมเป็นการแข่งขันว่ายน้ำที่แต่ละทีมประกอบด้วยนักว่ายน้ำจำนวน4คน โดยนักว่ายน้ำในทีมแต่ละคนจะต้องว่ายน้ำคนละ1ท่านะครับก็มีท่ากรรเชียงนะหงายหลังแบบเนี้ยท่ากรรเชียงท่ากบนะกบอบท่าผีเสื้อโอ้โหผีเสื้อนี่ต้องใช้แรงมหาศาลแล้วก็ฟรีสไตล์ นะครับ ชมรมเงือกสยามฉลามไทยโอ้ชื่อเท่มาก มีสมาชิก6คนนะครับ ถ้าชมรมเนี่ยต้องการจัดสมาชิกแค่4คนดูดีๆนะ มี6คนแต่ต้องจัดแค่4คน นะเพื่อเป็นทีมเข้าร่วมการแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสมนะครับโดยที่ทุกคนเนี่ยว่ายได้ทุกท่าโอ้เก่งมากเลยนะครับว่ายได้ครบทั้ง4ท่าเลย จะมีวิธีการจัดนะครับ สมาชิกเพื่อแข่งขันว่ายน้ำแบบผลัดผสมที่แตกต่างกันทั้งหมดกี่วิธีนะครับ ข้อนี้เนี่ย นะบางคนอาจจะคิดไม่เหมือนกันนะทำได้2วิธีวิธีแรกอาจจะทำแบบนี้ก็ได้ สมาชิกชมรมมี6คนเลือกมา4คนก่อน6 4 4เสร็จแล้วเลือกว่าใคร นะครับ จะว่ายเป็นคนแรก นะเลือกคนแรก เลือกคนแรก เลือกได้กี่วิธี นะใครจะว่ายเป็นคนแรกก็ไม่รู้นะคนแรกจะออกคนที่1ว่ายท่ากรรเชียง นะเลือกคนแรกมาว่ายท่ากรรเชียง เอาใครดีเนาะเอาเมื่อกี้6คนเลือกมา4คนแล้วใช่ไหมก็เลือกท่ากรรเชียงได้4วิธี ต่อมาท่ากบเลือกได้3เพราะเหลือ3คนนะใครจะวาดท่าไหนก็ได้นะเอาว่ายท่าไหนก็ได้นะครับทุกคนเก่งมากว่ายได้ครบทุกท่า ต่อมาเลือกคนมาว่ายท่าผีเสื้อก็เลือกได้2วิธี สุดท้ายเลือกคนมาว่ายท่าฟรีสไตล์ก็ได้1วิธี นะครับหนูจะทำแบบนี้ก็ได้ 6 4 4 เปลี่ยนเป็น 6 4 2นะ6คูณ5หาร2คูณ1แล้วคูณกับ24ตัด12คูณ30ตอบ360วิธี นะแต่พี่ว่าจริงๆเวอร์วิธีแรกอะวิธี2ง่ายกว่าตั้งเยอะ หนูก็คิดอย่างนี้เลยครับ คนมี6คนเนี่ย ไม่ต้องไปเลือกมา4คนหรอก นะงานมี4ขั้นตอนเลือกคนมาไหว้กรรเชียงเลือกคนมาไหว้กบเลือกคนมาไหว้ผีเสื้อแล้วเลือกคนมาไหว้ท่าฟรีสไตล์ นะเลือกคนมาไหว้ท่ากรรเชียงก็เลือกเอาเลยจะเอาแก้มขาวครีมเงาะเจดหรือฉัดเลือกด้วย6วิธี เลือกคนมาไหว้ท่ากบก็เหลือ5เหลือ4เหลือ3นะคูณกันได้360เหมือนกันเลย เห็นป่ะไม่ต้องใช้ NCR ด้วย นะครับบางคนเรียนมาเยอะไง นะต้องมาเลือกมาก่อน นะก็แล้วแต่นะครับทำได้เหมือนกันแต่พี่แนะนำวิธีที่2ดีกว่า นะครับอย่างที่บอก ไม่ยากนะครับแต่ถ้าใครแบบ หงุดหงิดอ่านโจทย์ยาวๆแล้วหงุดหงิดอ่านโจทย์ยาวๆแล้วหลอน นะมีความรู้สึกว่าโจทย์ยาวจะยากนะครับเป็นเรื่องเลยนะครับอ่ะผ่านไปข้อ26